สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ในช่องเพชรเอก ชาแนล ซึ่งวันนี้ครับผมจะมาเริ่มเกมสร้างเมืองนี้ใหม่ตั้งแต่ต้นเลยนะครับผม มา ลืมไปว่ามันต้องโหลดนะครับ แป๊บเดียวครับนี่ครับ อีกขีดเดียว ขีดเดียวขีดเดียวขีดเดียว เรียบร้อยนะครับ อันนี้ผมจะคนสอนโอเคครับเดี๋ยวผมจะมาสอนเองก็ได้ครับมา อย่างหนึ่งนะครับทุกคนก็เคยเห็นประสบการณ์ของผมแล้วประสบการณ์ของผมมัน ไปต่อ ผู้หญิงผู้ชาย เพื่อนอื่น ผู้ชายผู้ชายดีครับ ผู้ชาย รู้สึกว่าช่วงนี้มันว่าจะเถื่อนหน้าดู อ่ะ ตอนนั้นเพชรมัน50ไม่ใช่เหรอมันเพิ่มมาให้ แต่ตอนนี้มันเหลือ35โจรสลัด ใครคือราชาโจรสลัดฉันนี่ไงฉันนี่ไงฉันนี่ไง ไม่ใช่ละ เอ้ยแต่เงินมันก็เพิ่มให้อยู่ เราเสียใจที่ได้ยิน มันไม่เสียใจอะไรกับมันหรอกครับป่ะ เริ่มกันเลยเริ่มจากที่ต้องสร้างบ้าน นะครับ บ้านหลังละหมื่นนะครับผม ไม่ใช่บ้านหลังละพัน บ้านหลังละพันไม่ได้นะครับเราเป็นนายกนะครับ นายกรัฐมนตรี ไม่ใช่แล้วฮะ เดี๋ยวไปกันเลยนะครับพี่ดู เศรษฐีกันเหรอเก็บทองไปสิ ใครจะเป็นรอละให้ จะเป็นรอล่ะก็ต้องรีบสร้างทำให้ได้ มันมีปุ่มกดเร่งความเร็วนะครับแต่ มันเร่งความเร็วตรงไหนครับเนี่ย นี่ครับดูเร่งความเร็วนะครับโอเคจะไป อ่ะ เร่งตรงไหนปะโถ สี่ฮะ 3 5 5 1 นาทีได้ มาฮะแบบนี้ครับเราเร่งความเร็วง่ายกว่านะครับ เสียทองน้อยกว่าด้วยมาครับเราจะเปิดถนนกันเลย เปิดถนนวิวา เดี๋ยวผมจะสร้างฟาร์มแครอทให้เยอะเลย ให้เยอะๆเลย ฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย ฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย โอ้โห ฟังใหม่นะครับ ฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย เย็ด ไก่หน่อยดิ ไก่อีก อีก อีก อีก2 เม็ดอ้าว แบบนี้แหละผัดตีจำเจียว ที่ผมต้องสั่งสนุกแบบนี้เพื่อการทำฟาร์ม แครอทนะครับ ทำฟาร์มแครอทที่ราคาละหมื่น ราคาละหมื่นเหรอ น่าสนใจ ซื้อไปเยอะๆเลยครับ หาเงินได้ง่าย แถมประหยัดด้วย นาทีที่สองไปเลย เร่งความเร็ว โอเคครับเรามาทำอะไรกันที่นี่ เป็นไงฮะไม่กี่วินาทีแล้วฮะก็ มาแล้ว ร้านขายยางั้นเหรอ ต้องมีไว้ก่อนพอซ้อมไว้นะครับร้านขายยา มีไว้ก่อนพอสอนไว้ มียาไว้ก่อนพอสอนไว้นะ อีกแค่หนึ่ง